สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวข้อสอบ IC3 นะครับ ในส่วนของ part สุดท้าย นั่นก็คือใน part ของ Living Online นะครับ part นี้จะง่ายหน่อยจะเป็นความรู้ในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่มีความยุ่งยากอะไร จะมีข้อสอบในลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ อะไรที่ควรเน้นย้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใน part นี้ก็เป็น part สุดท้ายของข้อสอบ IC3 แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของ Living Online นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่ยุ่งยากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เขาก็จะถามในเรื่องของแอปพลิเคชัน แล้วก็แพลตฟอร์มนะครับ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับ เขาจะให้เราดาวน์โหลดเจ้าตัว Flash นะครับ ดาวน์โหลด Flash แล้วก็ทำการติดตั้ง Flash Player นะครับ วิธีการเราก็ทำตาม step นั้นเลยครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการกดติดตั้งกด next อย่างเดียวนะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนนี้เรื่องของ Dropbox ไม่น่ามีนะครับตัวนี้เลยครับ โอ้ นี่เลยใช่เลยครับ ข้อแรก วิธีการสั่งซื้อแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ มันจะเป็นข้อสอบเรียงลำดับครับ เขาจะมีข้อมาให้แล้วก็ให้เราเรียงลำดับให้ถูกต้องนะครับ ตามนี้เลยเข้าไปที่แอปค้นหาแอป นะครับ เลือกแอปยืนยันการเข้าระบบ คลิกสั่งซื้อแล้วก็เปิดใช้งานนะครับจำไว้ดีนะครับ มีแน่ๆข้อนี้นะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าผมตอบไม่ถูกนะครับ โอเคครับ ต่อมาตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับ เขาก็จะถามว่า ใน มือถือหรือว่าในระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับ เราจะสั่งซื้อแอปพลิเคชันได้จากที่ไหน อย่างเช่น iPad นะครับ ก็จาก App Store นะครับ ตัว Surface สั่งซื้อจาก Windows นะครับ Galaxy Kindle นะครับ สั่งซื้อจาก Amazon นะครับ แบบนี้ อันนี้มีนะครับ อันนี้มี อันนี้มี ตัวต่อมาในส่วนของโปรแกรมถามตัวนี้ครับ เขาก็จะถามว่า โปรแกรม จับคู่โปรแกรมนะครับ ให้มันถูกต้อง Word ทำอะไรนะครับ Excel ใช้คำนวณนะครับนำเสนองานใช้ PowerPoint แล้วก็ตัวแก้ไขรูปภาพนะครับ ก็คือ Photoshop นั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีในข้อสอบเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของไฟล์กราฟิกนะครับ พวกไฟล์ bitmap ไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะครับเนี่ยไฟล์ bitmap นะครับ ไฟล์ bitmap ก็คือเป็นการนำจุดสีเล็กๆนะครับ ที่เรียกว่าพิกเซลมารวมกันนะครับ เพื่อให้เกิดสี เอาง่ายๆคือไฟล์ bitmap เนี่ยเวลาซูมนะครับ เวลาซูมภาพมันจะแตกนะครับ ภาพมันจะแตก แต่ถ้าเป็นไฟล์เวกเตอร์หรือว่าไอตัว PostScript เนี่ยนะครับ เวลาซูมเนี่ยภาพมันจะไม่แตก เอาแค่นั้นแหละนะครับ ไฟล์ที่มันซูมและภาพแตกก็คือตัว bitmap นี่แหละนะครับ มีอะไรบ้างล่ะไฟล์ bitmap เนี่ยนะครับ bitmap หรือว่า raster นะครับ raster เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเวกเตอร์ซูมไม่แตก เอาแค่นี้แหละนะครับ อันนี้บันทึกจากเว็บ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นข้อสอบในการเรียงลำดับครับ ผมทำไม่ถูกนะครับ แต่ว่าผมจำได้ว่ามีข้อนี้แน่ๆนะครับ เราก็ทำตาม step นี้เลยนะครับจำไว้เลยนะครับ step นี้บันทึกรูปภาพที่ต้องการเลือกตำแหน่งนะครับทำการคลิก insert อะไรนี่แหละนะครับจำไว้เลยข้อนี้มีแน่ๆนะครับ มีแน่ๆ ต่อมาเป็นการ crop crop โอเค อันนี้ก็น่าจะมีนะครับจำไม่ได้นะครับ วิธีการ crop ก็มาที่ format นะครับ ที่ format แล้วก็ crop ที่ผมจำได้ก็คือจะเป็นการ crop ในลักษณะของรูปร่างนะครับ ในลักษณะของรูปร่าง เดี๋ยวถ้ามีสไลด์มีเนื้อหา ผมก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมขอพูดตอนนี้ก่อนว่ามันมีการ crop แบบนั้นอยู่นะครับ เป็นการ crop ตามรูปร่าง อ๋อนี่ไงครับใช่เลย เป็นการ crop ตามรูปร่างนะครับ ในโจทย์เขาจะมีให้จะมีอยู่ 3 รูปภาพ เขาบอกว่าให้ crop รูปภาพที่3เนี่ยให้เหมือนกับรูปก่อนหน้านี้ 2 รูปก่อนหน้านี้นะครับ วิธีการก็คลิกที่รูปภาพที่ต้องการ crop มาที่ format เลือกที่ crop นะครับ แล้วก็มาที่ crop to shape จากนั้นก็ทำการเลือกรูปร่างที่ต้องการนะครับ ผมจำได้ว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมมนเนี่ยนะครับผมจำได้เลยนะครับ มีอยู่ 3 รูปให้ทำเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ เรื่องของเครือข่าย เรื่องของภัยคุกคามเครือข่ายนะครับ เครือข่าย น่าจะมีรูปภาพนะนี่นะครับ เครือข่ายนะครับ เครือข่ายก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ 3 เครือข่ายนะครับ เครือข่ายแบบเล็กที่สุดก็คือแบบ LAN นะครับ ใช้ในองค์กรนะครับ ใช้ในพื้นที่ local area network นะครับ ต่อมาเป็นแบบ MAN นะครับ ก็คือเชื่อมเป็นตึกเป็นเมืองนะครับ MAN นะครับ Metropolitan นะครับ Area Network แล้วก็ WAN นะครับ ก็คือแบบทั่วโลกนะครับ Worldwide นะครับ Wide Area Network อันนี้จำไว้ด้วยนะครับ LAN MAN WAN นะครับ LAN MAN WAN ต่อมาในส่วนของเว็บเพจนะครับ ข้อนี้ก็มีนะครับ ข้อนี้ก็มี เขาจะถามเกี่ยวกับ HTML กับ CSS นะครับ HTML ก็คือเป็นภาษานะครับ เป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนเว็บเพจหรือว่าเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ข้อนี้เขาจะออกแท็กนะครับ แท็กของตัว HTML นะครับ ผมจำได้เลยแท็ก P นะครับแท็ก P แท็ก P มันจะเป็นการ paragraph นะครับ มันจะแสดงข้อความเป็น paragraph นะครับแท็ก P ก็คือเปิดด้วยเครื่องหมาย น้อยกว่า แล้วก็มีคำว่า P แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า ตอนปิดก็จะมีตัว backslash แบบนี้นะครับจำไว้เลยนะครับ มีแน่ๆนะครับ มีแน่ๆข้อนี้ แล้วก็ข้อนี้จะให้เราทำการ ทำงานเกี่ยวกับ Google Chrome นะครับ Google Chrome หลายข้อทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เดี๋ยวผมไล่เรียงไปเลยนะครับ นี่นะครับ การตั้งหน้าแรก ข้อนี้มีนะครับ ข้อนี้มี ข้อนี้มี วิธีการเราก็มาที่จุด 3 จุดนะครับ จุด 3 จุด แล้วก็มาเลือกที่ตัว Home Button นะครับ Home Button Home Button แล้วก็ใส่เว็บไซต์ตามที่เขากำหนดมาให้นะครับ ข้อนี้มีแน่ๆนะครับ การตั้ง Google Chrome นะครับในหน้าแรก ในเรื่องของ Search Engine เหมือนกันนะครับ ข้อนี้ก็มีนะครับ เขาให้เปลี่ยน Search Engine นะครับ Search Engine ใหม่ ก็เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Search Engine แล้วก็เปลี่ยนตามที่เขากำหนดนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ในส่วนนี้ถ้าทำไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนนะครับ ภัยคุกคามนะครับภัยคุกคามมีนะครับ ภัยคุกคามมี แฮกเกอร์นะครับแฮกเกอร์คือใครนะครับ ไวรัสคือใคร firewall นะครับ firewall ต้องคู่กับ แฮกเกอร์หรือว่านักเจาะข้อมูลนะครับ firewall นะครับ ตัวนี้ครับคำศัพท์นะครับคุกกี้คุกกี้นะครับคุกกี้กับ cache เนี่ยนะครับคุกกี้กับ cache นะครับ cache ก็คือ ช่วยให้เราเข้าเว็บไซต์นั้นเร็วขึ้น นะครับ หมายความว่ามันจะเก็บกิจกรรมนะครับ มันจะเก็บค่าที่เราเคยเข้าเว็บไซต์นั้นไว้ นะครับ พอเราเปิดเว็บไซต์นั้นอีกครั้งหนึ่งมันก็จะจำค่าได้ก็จะเร็วขึ้น คุกกี้นะครับ ไม่ใช่ขนมนะครับ คุกกี้ก็คือกิจกรรมของผู้ใช้งานเว็บไซต์ นะครับสองค่านี่แหละนะครับสองคำนี่แหละ cache เก็บอะไร คุกกี้เก็บอะไรนะครับ นี่ครับในส่วนของ HTML นะครับเขาก็จะถามว่าแท็กไหนที่อยู่ใน body นะครับถ้าเราจำไม่ได้เราก็จำว่าในส่วนหัวมีแค่ title นะครับ HTML ก็จะมี HTML มี head นะครับมี title แล้วก็มาส่วนของ body นะครับ body ก็จะมีพวก p เห็นไหมครับที่ผมบอกขนาดของไฟล์นะครับ เขาจะให้เรียงลำดับ ขนาดของไฟล์จากน้อยไปมากนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ มันจะเป็นพันนะครับ1024เราคิดเล่นๆก็คือเป็น 1,000 นั่นแหละนะครับ 1,000 ไบต์ก็คือ1กิโลไบต์1,000กิโลไบต์เท่ากับ1เมกเห็นไหมครับ1,000 เมกเท่ากับ1กิกอันนี้คือวิธีคิดง่ายๆนะครับแต่ค่าจริงก็คือ1024นั่นเองนะครับ โอเคเนาะข้อนี้มีแน่ๆครับมีให้เรียงนะครับมีให้เรียงอันนี้นะครับตำแหน่งนะครับ ข้อนี้เลยมีแน่ๆครับนี่ตำแหน่งในการล็อกอินการ register นะครับอยู่ตรงไหนก็คือตำแหน่งบนขวานั่นเองนะครับอันนี้มีแน่ๆนะครับมีแน่ๆ Navigation นะครับ Navigation bar Navigation bar มีอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรครับก็คือ menu bar เมนูนั่นเองนะครับ อ่ะจำรูปนี้ไปเลยครับ จำภาพนี้ไปเลยออกข้อสอบแน่ๆนะครับเขาบอกว่าถ้าต้องการดูข้อมูล นะข้อมูลของผู้จัดทำ หรือข้อมูลบริษัทจะต้องคลิกในส่วนไหนเห็นไหมครับนี่เลยนะครับก็คือส่วนของ ตัวนี้ถูกไหมครับข้อมูลบริษัทนั่นเองนะครับ ตัวนี้ออกข้อสอบครับรูปนี้เลยนะครับ การคลิกอันนี้ก็มีนะครับการคลิกนะการคลิกครั้งเดียวคืออะไร การ double click คืออะไรคลิกขวาคืออะไรนะครับอันนี้มีครับมี ต่อมาเป็นเรื่องของการส่งอีเมลนะครับการส่งอีเมล ก็จะมีพวกนี้แหละนะครับพวก CC นะครับ พวก CC กับพวก BCC นะครับ ว่าต้องใส่อะไรยังไงนะครับเขาจะให้เราส่งอีเมล นะครับส่งอีเมลแล้วก็แนบ ไฟล์แนบรูปภาพนะครับไปในอีเมล นะครับ นี่เลยครับหน้าตาแบบนี้แหละนะครับหน้าตาแบบนี้ ในตัวโปรแกรมส่งอีเมลซึ่งตัวโปรแกรมที่เขาใช้ก็คือเป็น Gmail นะครับเขาจะเปิดเว็บเบราว์เซอร์มาให้ แล้วเราก็ส่งอีเมลไป การเพิ่ม label ครับมีครับอันนี้นะครับการเพิ่ม label เขาจะให้เรานะครับเพิ่ม label นะครับวิธีการก็คือเรามาคลิกที่คำสั่ง create new label นะครับแล้วก็ใส่ชื่อ label ใหม่แล้วก็กดที่ปุ่ม create นะครับข้อนี้มีนะครับ การลบอีเมลข้อนี้มีเช่นกันครับการลบอีเมล ลบอีเมลออกจากถังขยะนะครับเราก็มาคลิกที่ตัวรูป trash นะครับหรือว่าถังขยะจากนั้นก็ทำการเลือกนะครับเลือกอีเมลที่ต้องการลบ แล้วก็ delete forever นะครับ ลบออกหมดเลยนะครับข้อนี้มีนะครับ ต่อมาการย้าย เหมือนจะมีนะครับการย้าย วิธีการย้ายเราก็เลือกที่เมลที่ต้องการแล้วก็มาที่โฟลเดอร์ move เนี่ยนะครับเคลื่อนย้าย move to ผมจำได้ว่าเขาน่าจะให้ย้ายไปที่ label อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็น label ที่เราได้ทำการสร้างไว้นะครับประมาณนั้นแหละนะครับ ตัวนี้เลยครับการแนบไฟล์นะครับเขาจะให้เรา แนบไฟล์นะครับแนบไฟล์ที่เขาเตรียมไว้ให้ วิธีการก็คือกดที่ปุ่มตัวรูปคลิปหนีบกระดาษเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเลือกไฟล์จากนั้นก็กดที่ปุ่มส่งได้เลยนะครับไม่ยาก นี่ครับการส่งอีเมลนะครับเขาจะให้เราCC นะครับก็คือทำสำเนา แล้วก็ BCC ก็คือทำแบบฉบับลับนะครับฉบับลับ สองคำนี้นะครับเราไปดูดีๆนะครับการ reply เนี่ยนะครับเนี่ย reply อย่างเดียว reply all อันนี้มีนะครับมีในข้อสอบ ข้อนี้มีแน่ๆครับ reply all เนี่ยนะครับมั่นใจ reply all ก็คือมั่นใจว่าผู้รับนั้นสมควร ได้รับข้อมูลนะครับข้อนี้มีนะครับ reply all ต่อมาเป็นในส่วนของ Outlook นะครับ Outlook เขาถามว่าทำไมต้องใช้ตัว Outlook นะครับก็คือ นี่ครับ เราสามารถเปิดอีเมลเมื่อใดก็ได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าเจ้าตัว โปรแกรมจัดการอีเมลเนี่ยนะครับมันสามารถดาวน์โหลดอีเมลเป็นแบบออฟไลน์ได้นั่นเองนะครับอันนี้คือมีนะครับมีข้อสอบ ต่อมาเป็นเรื่องของปฏิทินนะครับปฏิทินโอเคปฏิทินนี้เขาจะให้เราทำอะไรบ้างนะครับ นี่คือรูปปฏิทินนะครับกดที่จุด9จุด แล้วก็เลือกที่ Calendar หรือว่าปฏิทินนั่นเองนะครับวิธีการสร้างปฏิทิน เขาก็จะให้เรานะครับ กดวิธีการสร้างนะครับมาที่ Create แล้วก็ทำการ เพิ่มกิจกรรมเข้าไปนี่ครับตัวนี้จะเป็นมุมมองนะครับหมายเลข3คือมุมมองในการดู ว่าเราจะดูแบบเดือนแบบสัปดาห์ หรือว่าแบบอะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่เลยครับเขาจะให้เราสร้างตารางนัดหมายหรือว่าสร้างปฏิทินใหม่ ในวันเวลาที่เขากำหนดนะครับเขาจะบอกวันมาให้ อาจจะเป็นบอก เป็นในๆนะครับว่า วันพรุ่งนี้เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับเขาไม่บอกนะครับว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ เราต้องรู้เองว่าพรุ่งนี้คือวันที่เท่าไหร่ จากที่ในตัวข้อสอบมีให้นะครับแล้วเราก็ทำการ สร้างนะครับวิธีการสร้างก็ใส่ตัว title นะครับเข้าไป แล้วก็ใส่ เวลาเข้าไปนะครับแล้วก็เซฟแค่นั้นแหละนะครับไม่มีอะไรข้อนี้เลยครับข้อนี้เลยใช่เลยครับส่งคำเชิญนะครับส่งคำเชิญวิธีการส่งคำเชิญนะครับให้เราคลิกที่เหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ของ ในปฏิทินนั่นแหละนะครับแล้วก็กดที่รูป ซองจดหมายนะครับ แล้วก็ใส่อีเมล ผมว่าข้อนี้แหละนะครับตามนี้เลยนะครับจำไว้เลยนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ทำการส่งไปเลยนะครับก็จะเป็นการส่ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรม นั่นเองนะครับ ต่อมาการแบ่งปันนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนจะมีนะครับ การแบ่งปันกิจกรรม วิธีการก็เนี่ยนะครับ เรามาที่ My Calendar นะครับทำการเลือก ปฏิทินของเรานะครับขึ้นมา แล้วก็เลือกที่ตัวแชร์ แล้วก็ใส่อีเมล ที่เราต้องการแชร์ให้นะครับ กำหนดสิทธิ์นะครับว่าอยากให้เขาเห็นอะไรนะครับ ข้อสอบมีนะครับ บอกว่าให้เห็นอะไรยังไงนะครับ เราก็อ่านดู ก็กดเซฟได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียคืออะไรนะครับ ก็คือ สังคมออนไลน์นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เชื่อมโยงระหว่างกันทำความรู้จักกันนะครับ ประเภทของโซเชียลมีเดียนะครับ ข้อนี้มีนะครับ แบบเปิดเผยตัวตน เขาก็จะมีตัวอย่างเว็บไซต์มาให้นะครับ ว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับ มี Facebook Instagram Twitter นะครับ กับรูปแบบที่เป็นวิดีโอนะครับ video sharing นะครับ มีอะไรบ้าง มี YouTube มีอะไรอีกแหละนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นพวก video sharing ต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับ ข้อสอบอีกข้อหนึ่งก็คือ เราสามารถส่งรูปคลิปสั้นนะครับ 10 วินาทีนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันอะไรนะครับ ผมเจอเลยนะครับ อ๋อ มันคือ Snapchat นั่นเองนะครับ ข้อนี้มีครับ ข้อนี้มีประโยชน์ของโซเชียลกับองค์กรนะครับ ไปอ่านดูนะครับใครที่ไม่มีเอกสารก็pause ไว้ แล้วก็อ่านดูนะครับ เขาจะให้เราเรียงลำดับหรือว่าทำการเลือกนี่แหละนะครับ ว่าทำไม ต้ององค์กรต้องให้พนักงานเนี่ยนะครับมีโซเชียลอะไรประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็เจ้าตัวโปรแกรม LinkedIn นะครับ โปรแกรม LinkedIn เนี่ย คือโปรแกรมอะไรนะครับจำไว้เลยนะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับสร้างเครือข่ายมืออาชีพ นะครับ เอาไว้ทำงานเกี่ยวกับด้านอาชีพ แบ่งปันความรู้ ด้านอาชีพของตัวเองนะครับ ในตัวโปรแกรมนี้เขาจะให้ทำอะไร นี่เลยครับ ข้อนี้เลยเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับทำการเปลี่ยนอาชีพนะครับ วิธีการก็คือ เขาจะมีหน้านี้มาให้นะครับ เราก็ทำการคลิกที่รูปดินสอนะครับ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนอาชีพ ผมจำได้เลย เปลี่ยนอาชีพนะครับเนี่ยเปลี่ยนอาชีพของคนนี้จากคนนี้ไปเป็นจากอาชีพนี้เป็นอาชีพนี้นะครับ ก็กดที่รูปดินสอนี่แหละนะครับ ไม่ยาก อ๋อมีครับ Twitter นะครับ Twitter นี่คือ เขาจะให้เรานะครับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นี่เลยครับตามนี้เลยขั้นตอนนี้เลยนะครับ ให้เราคลิกที่รูปไข่นะครับวิธีการจำคือไข่อย่างเดียวนะครับคลิกที่รูปไข่มาที่ View Profile นะครับแล้วก็ รูปไข่อีกแล้วนะครับรูปไข่คลิกที่ไข่คลิกที่ไข่แล้วก็ไปเลือกรูปภาพมาใส่นะครับแค่นั้นเองนะครับ Twitter คลิกที่ไข่นะครับรูปไข่ การบูลลี่นะครับการบูลลี่ การบูลลี่อันนี้ก็มีนะครับการบูลลี่หรือว่าการ ระรานนะครับระรานทางไซเบอร์นั่นเองครับ คืออะไรนะครับเป็นการข่มขู่นะครับข่มขู่ผู้อื่น ถ้าเกิดว่าเราโดนบูลลี่เราจะทำยังไงนะครับข้อนี้แหละใช่เลยนะครับนี่นะครับถ้าเราโดนกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ตเราจะทำอย่างไรนะครับ มีในข้อสอบ ต่อมาเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับการสื่อสารการแชทการส่ง message การส่งข้อความนะครับ นี่แหละครับในเรื่องของ ข้อเสียนะครับข้อเสียของการ สนทนาออนไลน์นะครับคืออะไรนะครับอันนี้มีนะครับ video conference นะครับตัวนี้ กับมีข้อหนึ่งครับ สมมุติว่าเราต้องการสัมภาษณ์งานออนไลน์นะครับเราจะเลือกวิธีการ สื่อสารหรือว่าการพูดคุยกันแบบไหนนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะทำการสัมภาษณ์งานออนไลน์ในลักษณะแบบไหนนะครับ ข้อนี้นะครับ SMS นะครับ SMS นี่ผมจำได้เลย ว่า กรณีไหนที่เราจะใช้ SMS นะครับก็คือกรณีที่เราอยู่ในงานแสดงสินค้างานอะไรนี่แหละนะครับผมจำไม่ได้เดี๋ยวผม เหมือนว่าเราไปอยู่ใน หอประชุมอะไรนี่แหละนะครับก็คือใช้ SMS จะเหมาะสมที่สุดนะครับ การประชุมออนไลน์นะครับประโยชน์ของการประชุมออนไลน์คืออะไรนะครับอันนี้ก็คือมีนะครับมีนะครับ การ share screen ในตัว Skype นะครับมีในข้อสอบ นี่ครับข้อนี้ครับวิธีการแบ่งปันหน้าจอนะครับในตัว Skype วิธีการก็มาคลิกที่ตัว call แล้วก็เลือกที่ share screen แล้วก็กด Start นั่นเองนะครับข้อนี้มีนะครับข้อนี้มี ต่อมาเป็นเรื่องของ stream นะครับ stream จะหมดแล้วครับสุดท้ายแล้วเทคโนโลยี stream นะครับ ข้อที่เขาจะออกก็คือตัวนี้ครับ ตัวเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่เป็น stream วิดีโอนะครับ stream วิดีโอเราจำไว้เลยนะครับมีอะไรบ้าง Hulu นะครับ Netflix Apple TV นะครับ อะไรอีกเลยนะครับ มันจะมีอยู่นะครับข้อหนึ่งที่ถามว่าข้อใดที่เป็น stream นะครับ ตัวที่จะออกข้อสอบก็คือ ในกรณีที่ stream ของเรามันช้านะครับ มันช้า เราจะมีทางแก้ปัญหาอย่างไรนี่ครับ ตัวนี้ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้นะครับ กรณีที่ไม่สามารถ stream วิดีโอได้เราจะทำอย่างไรนะครับ นี่เลย refresh browser refresh modem นะครับติดต่อ ISP แล้วก็ซื้อ bandwidth เพิ่มนะครับ ข้อนี้มีแน่ๆนะครับวิธีการแก้ปัญหา โอเคนะครับ จบนะครับ ก็เป็นการเก็งข้อสอบนะครับรีวิวคร่าวๆ เกี่ยวกับการสอบใน part ของ Living Online นะครับ ในส่วนของ IC3 นั่นเองนะครับ ยังไงก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับทั้ง 3 ตอนที่ว่ากันมาเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่กำลังเตรียมสอบเจ้าตัว IC3 อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบใจนะครับวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังเตรียมตัวสอบ IC3 อยู่ณขณะนี้ด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับจะสอบผ่านนะครับ จากการเก็งข้อสอบของผมในครั้งนี้นะครับ จากวิดีโอทั้ง 3 ตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ